3 ความลับที่คนอยากหุ่นดีต้องรู้ สวัสดีค่ะคุณครูวีนะคะจาก Happy Life by Weeranoot และคุณครูวีสอนลดน้ำหนักนะคะ ความลับที่ 1 ที่คนอยากหุ่นดีจะต้องรู้เลยนะคะ ก็คือคุณต้องมีเป้าหมายภาพของหุ่นที่คุณต้องการนะคะ ว่าคุณอยากมีหุ่นดีแบบใครนะคะ คุณครูวีนะคะมีเจนนิเฟอร์โลเปสนะคะเป็นไอดอลเลยนะคะ เธอเป็นโมเดลหรือเป็นไอดอลของเราเลยนะคะ ในการลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นภาพของเรานะคะที่เราต้องการจะมีหุ่นนะคะ แบบนั้นเนี่ยต้องชัดเจนมากๆ ความลับที่2นะคะก็คือคุณต้องไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครทั้งสิ้นในโลกใบนี้ คนคนเดียวที่คุณจะต้องเปรียบเทียบนะคะ ก็คือตัวคุณเองนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรที่ก้าวหรือว่าพัฒนาหรือว่าดีกว่าเมื่อวานบ้าง ให้เรานะคะเก็บสะสมความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดื่มน้ำการเว้นระยะในการกิน การกินสารอาหารที่ให้ได้ครบถ้วนทั้งไขมันทั้งโปรตีน ทั้งวิตามินเกลือแร่ เราต้องเก็บสะสมทุกวันโดยไม่เปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นนะคะ และความลับที่ 3 ก็คือ ในระยะเวลาหรือในเส้นทางที่เรากำลังทำให้หุ่นเราดีขึ้น ไขมันเราลดลงรอบเอวเราลดลงนั้น เราต้องเลือกวิธีที่เราสามารถทำแบบนั้นได้ไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะบางวิธีที่เรากินแบบที่เราไม่สามารถทำได้ตลอด แล้วพอเราไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะคะ หรือเราไม่ได้มีความสุขกับเส้นทางการกินแบบนั้น แล้วเราก็ต้องกลับมาใช้แบบเดิมที่เรากิน โอกาสที่เราจะกลับมาโยโย่ก็คือสูงมาก ดังนั้นข้อ 3 นะคะจึงสำคัญมากว่าวิธีที่เราทำวิธีที่เราใช้นะคะ จะต้องสามารถใช้ได้กับตัวเราไปตลอดชีวิต แล้วก็เป็นตัวของตัวเราด้วย หวังว่า 3 เทคนิคนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ติดตาม Happy Life by Weeranoot และคุณครูวีสอนลดน้ำหนักนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนหุ่นดีมีสุขภาพดีอย่างที่เราต้องการนะคะ